สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนากะทำพายนะคะ ทำพายแอปแพะค่ะ ทำพายแอปเปิลจ้า นี่นะจ้า ทำพายแอปเปิล กิน รอกินข้าวจ้า กินข้าวก่อนค่อยกินพายแอปแพะจ้า หรือว่าพายแอปเปิลนะจ๊ะ ไว้กินทีหลังกินข้าวจ้า เนี่ยทำเสร็จอีกอย่างแล้วจ้า ทำพายแอปแพะ ทำพายแอปเปิลให้ลูกๆกินจ้า เนี่ยนะจ้า นี่ค่ะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ ขนมปังยัดไส้ค่ะ ขนมปัง มีกระเทียม กระเทียมบดบดนะจ๊ะ กระเทียมบด มีเนยค่ะ เนย แล้วก็ใส่อันที่เฮาชอบนะจ๊ะ นี่ แล้วก็นางก็สิเอามาอบจ้ะ นี่ค่ะ ขนมปังนะคะ ไว้กินกับไก่อบค่ะ ไก่อบนะคะ ทำไก่อบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไก่อบชิ้นใหญ่ๆ ไก่อบตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ วันนี้อีกค่ะ กินไก่ค่ะ กินไก่อบนะคะ วันนี้ไก่ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่จ้า ก็อบอยู่จ้า นางก็สิกลับด้านจ้ะ จะกลับด้านไก่ก่อนนะคะ จ้ะ นางก็กลับด้านจ้ะ กลับด้านแล้วนางก็สิเอาใส่อุ้งนั้นค่ะ ใส่อุ้งนั้นต่อจ้า ยังไม่สุกค่ะ ก็เอาใส่อุ้งนั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดอุ้งนั้นจ้ะ ก็รออีกจ้า แล้วก็มาเบิ่งว่า เฮาก็มาผ่าเบิ่งว่ามันมีเลือดบ่ หรือว่ามันสุกหรือยังจ้า ก็มารออีกชั่วโมงหนึ่งจ้า ก็เสร็จจ้า ไก่อบก็เสร็จแล้วจ้า อบเสร็จแล้ว สุกแล้วจ้า เดี๋ยวรัตนากะสิอันผ่าเคิ่ง เป็นชิ้นเป็นชิ้น สิให้ลูกๆกินเด้อจ้า นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละ น่ากินบ่จ้า ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ ของโปรดรัตนาคือตำแตงปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ตำปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้า นี่แหละ ปลาแซลมอนค่ะ ตำแตงใส่ปลาแซลมอนนะคะ ตำแตงปลาแซลมอนค่ะ กับข้าวอีกอย่างก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวลูกๆก็สิเอาไปกินจ้า ขนมปังก็เสร็จแล้ว แล้วก็นางก็มาเลียละอันที่เฮาเฮ็ดไว้นะ บักๆ ไว้นะจ้า เลียละ เลียละค่ะ อันนี้ออกก่อน นี่จ้ะมันก็มีใส่ นี่มันก็เป็นใส่ มีกระเทียม มี หอมหอมอัน หอมหอมฮอตซอยหั่นหั่น ไว้หั่นซอยเล็กๆนะจ้ะ โรยจ้ะ จ้ะ จ้ะมันก็สิเป็นจังซี่ละจ้ะ กินขนมปัง พร้อม ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นจังซี่ละจ้ะ สวัสดีจ้าแล้วนะข้าสกลจ้า มาจ้ามาจ้ามากินตำหมักแตง ปลาไซมอนกับรัตนานะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ นาพาด ยายตา มากิน ไก่อบน่องไก่อบแล้วก็ มักกะโรนี แล้วก็มีขนมปังขนมปังยัดไส้กระเทียม มากินกับตำหมักแตงตาไซมอนกับ ลูกกับหลานเด้อตายายนาพาด FC ทุกคนจ้า มาจ้ามาจ้า ผักชิ้นใหญ่ผัก ปลาแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ สาวคนกินน่องไก่จ้า ปลาแซลมอนจ้า กินเนาะ เงี้ยเหรอลูก ทำปลาเคียบเหรอ เอาไหม มาจ้า มาจ้า มากินจ้า นี่ แซลมอนใหญ่ๆเลยจ้ะ กินก่อนอยาก แล้วก็ม้วนผักลงไป พรุ่งนี้เรา เตา
Well,
อยู่นี่ อยู่ประเทศอันสวีเดนเนี่ย สิมาย่างกินข้างในก็บ่ได้เลยจ้ะ ต้องย่างข้างนอกจ้ะ สิพาลูกไปนั่งย่างกินข้างนอก มันคือสิเย็นๆหนาวๆเถอะจ้ะ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ยามมื้อคืนตอนนอนน่ะ ลมพัดแฮงหลาย ต้นไม้วืด ปวดอันหลังคาบ้านน่ะ วืด กืด กืด กืดอยู่ แล้วนางก็ย้านเว้ย มาทำให้เนาะ เอาซ่อม ขนมปังกันเนี่ยจ้ะ เพื่อลูกสาวกิน ขนมปัง ลูกๆก็พากันตักกินจ้ะ ลูกสาวก็นั่งกินอยู่นำหมู่นี่นะจ้ะ เอาลูก ยังค่อยไปล้างมือเอา กินไหมหนังไก่เอาไหม ดึงออก มันมากินหนังไก่จ้ะ วางไว้เลย วางไว้ให้แม่มาเลย นั่นแหละ แม่ก็กิน โอ้ แซ่บเลย ผู้ใดว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ชิ้นใหญ่ๆ ค่ะ ม้วนเข้าปากแล้วจ้ะ เอาอีกบ่ เอาอีกไหม ไป ไหน เอาไปกินก่อน กินก่อน ใส่ไม่ปลาร้านะ ไป ไป กินข้าวกันจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ กินขนมปัง กินแล้วก็กินพาย แอปแพรพาย แอปเปิลพาย แซ่บเลย ผักชีบ่ อยากกินไหม นู่นเด้อ ไม่เผ็ดหรอก En chili. En chili ไม่ chili en chili. ปลาแซลมอนจ้ะ หลากินปะ กินไหม กินหมากแตงอ่ะ ลูกสาว แตงเยอะนะ แตง พุ่น ชิ้นนี้ทั้งใหญ่ทั้งหนาๆ แซลมอน <laughs> จิ้มกับน้ำปลาร้า น้ำปลาแดก คำใหญ่ๆ โลดจ้ะพี่น้อง
How many is this thing?
แซ่บ ชิ้นสุดท้าย หายอยากเลยจ้ะ เลยกินสมใจหายอยาก สามีซื้อมาให้ อยาก เมียอยาก บอก ซื้อมาให้กินจ้ะ อ้าว ทิชชู่ก่อนเนาะ หมดแล้วจ้ะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ขนมปัง อาหารชอบ น่าชอบกินตำแตง ตำบักหุ่ง ยำยำเผ็ดเผ็ดไปยังไง ลูกสาว มันสิกรอบข้างนอก นุ่ม นุ่มใน ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana JanssonSweden ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ